สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาเจอกับแตมนะคะ ในวิดีโอที่ชื่อว่า 500 บาทกับ Drugstore นะคะ วันนี้แตมมากับของไม่กี่ชิ้น เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี แต่ก็ได้มานะ <laughs> ถึงจะไม่เยอะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแตมได้อะไรมาบ้างสองสิ่งแรกที่แตมไม่ได้มานะคะสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แตมตัดสินใจในการที่ จะซื้อมัน นานมาก ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าไม่มั่นใจว่ากลัวว่าซื้อมาแล้วจะ เฟลไหม แต่โดยส่วนตัว ชอบใน ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว แต่ไม่เคยใช้แค่เจ้าตัวนี้เท่านั้น เจ้าตัวนั้นที่พูดถึงก็คือ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ ลิปสติกของ Wet n Wild นะคะ เป็นตัวที่แตมไม่เคยลองใช้ ที่บอกว่าไม่กล้าที่จะลองใช้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้ดีมันเป็นลิปสติกเนื้อ matte นะคะ พอมันเป็นเนื้อ matte เนี่ย เวลาทาคุณต้องมีการบำรุง ริมฝีปากอย่างฝีปาก ริมฝีปากอย่างแบบเขาเรียกว่า อย่างดีอะค่ะ เพื่อที่ให้เวลาเราทาปากไปเนี่ย มันจะไม่ลอกเป็นขุย มันจะทาแล้วมันจะสวย ซึ่งโดยปกติโดยตัวแตมแล้วส่วนตัวของแตมแล้วนะคะ ก็คือ เป็นคนปากแล้วแต่อารมณ์อะวันไหนฉันจะดีฉันก็ดีเลย วันไหนฉันจะลอกฉันจะแห้งฉันจะขุย อย่ามายุ่งกับฉันนะ แบบนั้นแหละ ก็เลยไม่กล้าที่จะลองใช้จนอ่านรีวิวมากๆอะค่ะ เข้าไปสิงในรีวิวนั้น <laughs> รีวิวของใครอ่านแล้วมันมาสิงสิงสิงที่แตมก็เลยแบบ ลองซื้อดูสัก2สีว่าเราใช้แล้วชอบหรือเปล่า สีที่แตมไปตำมามี2สีนะคะ จะบอกทำไมว่ามี2สีก็ไปตำมา2แท่งนี่หว่า งงๆนะ สีแรกนะคะที่ตำไปตำมา สีนี้คือสีที่อยากได้มากที่สุดอย่างที่บอกว่าตอนนี้กำลังอินกับสีส้มก็ไปตำสีนี้คือสี Carrot Gold ค่ะ เดี๋ยวสวัสดให้ดูนะว่าเป็นยังไง สีแน่นมาก มีอะไรจะบอก สีนี้ได้แช่ สีเขาจะออกสีส้มปี๊ดเลยนะ แต่เวลาทาค่ะ แต่ไม่ได้ใช้ทาทั้งริมฝีปากนะ แต่ใช้ทาแค่เฉพาะด้านในค่ะ ทาแล้วก็ไล่ออกมาด้านนอก สีนี้เป็นสีที่ ถามว่าเป็นสีที่ชอบเป็นสีที่ใช่ได้ไหม เป็นสีที่ใช่ค่ะ เวลาที่เราแบบ อ่ะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูตรงนี้นะ มันจะออกเป็นสีส้มอ่อนๆ สีสวย เห็นไหม คือไม่จำเป็นที่ต้องทาแบบ เขาเรียกว่าทาแบบให้เห็นชัดก็ได้ คือเราสามารถทาแล้วเกลี่ยให้มันอ่อนๆก็ได้ มันก็สวยเหมือนกัน กับอีกสีหนึ่งที่จำได้มาค่ะ คือสี Don't Blink Pink นะคะ ไม่โฟกัสมองไม่เห็น Don't Blink Pink ข้อเสียของเจ้าตัวเนี้ย ก่อนที่จะสวัสดขอพูดหน่อย มันเปิดยากอะ มันเปิดยากมากเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่นอกจากเปิดยากแล้วแบบ ต้องเปิดให้ดีไม่นั้น ไอตัวฝาครอบเนี่ยเห็นไหม มันจะไป ทำปฏิกิริยากับ <laughs> ทำปฏิกิริยา มันจะไปกระแทกโดนเนื้อลิปที่มันโผล่ออกมาด้านนอกอะค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าสีเป็นยังไง พูดมากเกิน อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู แบบนี้เขาเรียกบานเย็นไหมบานเย็นแหละเนาะ แต่ว่าเป็นสีที่สวยเหมือนกันก็อย่างที่บอกค่ะ ใครอยากจะทาเต็มปากก็ได้ทาไปเลย แต่ใครที่ชอบทาลิปแบบตามอะค่ะ ก็ ทาอ่อนๆไปเดี๋ยวจะ เล้นให้ดูว่าเวลาทาอ่อนแล้วออกมาเป็นยังไง สีเนี้ย เล่าก่อน คือเมื่อกี้ที่ตำตัด ถ่ายคลิปไปแล้วค่ะ แล้วยังเป็นสีที่ตำยังเป็นสีที่ตำยัง เป็นสีที่ยังไม่ได้แกะเลย ตั้งใจว่าจะมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าพอดีว่าถ่ายคลิปแล้วแบตมันหมด มันก็หายไปหมดเลย ก็เลยต้อง มาสวัสดทั้งที่แกะไปแล้วอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ถือว่ามาเปิด พร้อมกัน เปิดดูพร้อมกันไปเลย อะไรวะ คลิปนี้พูดงงๆ นี่ค่ะ ถ้าเบลนออกมาแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวซับปากออกก่อน ทาให้ดูเลย เพราะสีนี้เป็นสีที่ไม่เคยใช้ ขอปรับกล้องนิดนึง ดูนะเวลาทาของแตมค่ะ แตมจะทาอย่างนี้ รู้อีกแล้ว หรือไม่ก็วนกับเอานิ้วมือวนอย่างนี้เลย แล้วแท็บ มันก็จะได้สีที่แบบดูไม่ เจนเล่นเจนมากอะนะ ให้นิ้วมือค่ะนะเนี่ยค่ะดีที่สุด ทำไมไม่ทาเสร็จแล้วพูดก่อน ก็จะได้สีประมาณนี้ สีนี้นะ Don't Wink Pink ตามนี้เลย เห็นไหม หน้าดูแซ่บเลยพอทาปาก แต่ก็แนะนำนะคะว่าไม่ควรทาแต่ปากอย่างเดียว ควรจะกลบแป้ง ทาแป้ง แต่งตาทาคิ้วให้เรียบร้อย เพราะมันจะดู ดูดิ ดู เขาเรียกว่าดูยังไง ดูแบบ ก็ดูได้นะ แต่ก็ไม่ได้ดีมาก <laughs> อะนะ เราพูดถึงความดีความชอบ โอ้ย เฮ้ย เลอะเลย เรามาดูความดีความชอบของเจ้าสองตัวนี้กัน เหมือนต้อง นั่นไง ตกไม่หยุดเลยพอได้ตก อ่ะ เอาดีกว่า เรามาพูดความดีความชอบของเจ้าสองตัวนี้กันนะ ขอพูดถึงเรื่องแพ็กเกจ แพ็กเกจมันก็ ธรรมดานะคะ แต่ว่าในเรื่องของความติดทน ติดทนมากกับคุณ พูดว่ามันติดทนขนาดไหน คือแตมกินข้าวเช้า ทุกคนก็ต้องกินป่ะ แต่ว่าเรากินข้าวเช้าอย่างเงี้ย คือ ยังติดอยู่ที่ปาก ปกติแตมทาลิปตัวอื่นนะคะ ทาตอนเช้า พอกินมันก็เหมือนหายไปหมดแล้ว แต่เจ้าตัวนี้ยังอยู่ค่ะคุณ จะไม่รักได้ยังไงล่ะใช่ไหมแต่ก็ข้อเสียก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีค่ะมันเลอะง่ายเห็นไหมเมื่อกี้แค่หล่นนิดเดียวอะ ฝาเปิด มันก็ไปเปื้อนเจ้าตัวเนื้อลิปที่อยู่ข้างบนแล้วแต่ว่าสรุปว่าดีนะดีงามมากแนะนำนะราคาก็อยู่ที่139 บาทเป็นราคาที่เอื้อมถึงทุกคนจับต้องได้นะคะสรุป2ตัวนี้จำซื้อมาในราคา139 บาท2อันรวมกันก็จะเป็น กดเครื่องคิดเลขแบบ278 บาทคราวนี้มันก็จะเหลือใช่ไหมแต่ในวันนั้นที่ตำไปซื้อลิปเจ้า2ตัวเนี้ย ตำก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วก็เลยไม่ได้ทำการซื้ออีก จนกระทั่ง คุณเพื่อนค่ะ ชวนไป Oriental Princess นี่ก็จำได้ว่ามี อะไรนะมีส่วนลดของ OP 40% อยู่แต่ว่าอันนี้แต่ไม่ได้ซื้อมาแค่อย่างเดียวมันซื้ออย่างอื่นมาด้วยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในหมวดเครื่องสำอางก็เลยเดี๋ยวเอามาเหอะทีหลังเนาะ สิ่งนี้ที่อยู่ใน500ด้วยเพราะว่ามันเป็น Blush On ค่ะอีกแล้วลด 40% ตัวนี้มีลด 40% นะเพราะว่ามันเป็น เขาบอกว่ามันเป็นแพ็กเกจใหม่มันเป็นสีที่ออกใหม่ก็เลยไม่ได้อยู่ในราคาที่ลดด้วย สีนี้ได้ใช่ไหม มันเป็นสีชมพูนมนมม่วงม่วงไหมสีชมพูออกม่วงหน่อยคือแต่ไม่มี blush on สีนี้ก็เลยซื้อมาแล้วตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปซื้อไอตัวตลับมันนะคะที่มันใส่อายแชโดว์ได้3หลุมกับ blush on ได้หลุมนึงแต่พนักงานนะคะเขาบอกว่า ทำไมไม่ซื้อ blush on ไปด้วยล่ะเราก็ไม่เข้าใจทำไมเชียร์เราจังว่าให้ซื้อ blush on ด้วยให้ซื้ออายแชโดว์ด้วยอะไรแบบเนี้ย เราบอกไม่เป็นไรของเก่าเรามีอยู่แล้วเราก็ไม่เอาเราอยากได้แค่นี้แหละอยากได้เพิ่มแค่อันนี้อันเดียวนางก็บอกว่า อันเนี้ยค่ะแพ็กเกจใหม่กับแพ็กเกจเก่ามันต่างกันนะ ต่างกันที่ขนาดตัวใหม่เนี่ยค่ะมันจะเล็กกว่าตัวเก่าทั้งอายแชโดว์แล้วก็ blush on นะเราก็ไม่เข้าใจว่าจะเล็กลงทำไมเนี่ยตัวเก่า เห็นไหม ตัวเก่าจะใหญ่กว่าตัวใหม่ เขาก็เป็นการ ปรับสูตรให้ดีขึ้นเราก็อ๋อเหรอปรับสูตรดีขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเสียใจตรงที่มันมาขนาดเล็กลงอะ แต่เนื้อผลิตภัณฑ์เขายังดีเหมือนเดิมนะคือเราไปลองที่บาร์ของ Oriental Princess คือถ้าทุกคนเคยเข้า Oriental Princess คือจะรู้อยู่แล้วว่าจะมีบาร์ ให้ลองแล้วก็ไปลองมันจะมีสี shimmer ไม่ shimmer สี matte อะไรแบบนั้นแต่สีรุ่นใหม่ละ รุ่นใหม่น่ารักกว่าเดิมเยอะเลยนะแต่ว่าสีเนี้ยคือโดนใจเต็มสุดเพราะว่า อะไรเพราะว่าแต่ไม่มีไง เนื้อเขาก็จะนุ่มนุ่มมากเดี๋ยวทาให้ดู สีอ๋อลืมบอกชื่อสีจำได้สีนี้มาค่ะสีอะไรวะ สี01ชื่อ อันเนี้ย Pink Diamond ชื่อสีน่ารักมากเลย อ่ะเป็นสีที่อยู่บนหลังมือตรงนี้นะ สีเขาก็ธรรมดาค่ะ จะเป็นเนื้อแป้งนิดหน่อย แต่ว่าเป็น blush on เนื้อนุ่มนะ ถ้าเกลี่ยก็จะ เป็นประมาณนี้ มันเป็นสีชมพูที่ คือสวยอะ่ะ มันเป็น ชมพูที่แบบดูไม่ซีดเกินไป จนเกินไปคือมันปัดก็ยังดูดีอะค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าแตมเป็นคนที่ไม่เก่งในเรื่องของการปัดแก้ม แต่คือปัดได้แต่ว่าไม่ได้โปรมาก คือถ้าปัดสีเข้ม มาก มันก็จะเป็นปื้ดอะไรแบบนี้ก็เลย เลือกกันใช้เฉพาะสีอ่อนดีกว่า เพราะว่า มันปัดยังไงมันก็ ไม่พลาดอะสำหรับแตมนะคะ สรุปตัวนี้แตมได้มาในราคา 165 บาท ลดไป8บาท25 สตางค์นะคะ ก็จะเหลือ 156บาท75 สตางค์ บวก165 บาท เฮ้ย 156 บาทสิ บวก 156.75 ก็จะเป็น เท่านี้ค่ะ เดือนนี้ 434บาท75 สตางค์ไม่เกินไม่ขาดกำลังดีเนาะเดือนนี้โอเคดีมากเลย ชั่งใจตัวเองในการซื้อได้โอ้ยยังไม่บอกเลยนี่ว่าตัวนี้ใช้แล้ว ยังไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าคือเราไม่ต้องพูดอะไรมากนะ ถ้า คือเราเคยใช้ตัวนี้แล้วมันชอบเราชอบเราก็คาดว่าตัวนี้เราก็น่าจะชอบเหมือนกันยังไงก็คลิปวิดีโอนี้ก็จบแล้วเท่านี้ค่ะ ก็คือได้มาเท่านี้ก็ถือว่าใช้คุ้มใช้ไป <laughs> จนถึงชาติหน้าแต่ถามว่าซื้อเพิ่มไหมซื้อเพิ่มจ้ะเพราะอะไร เพราะชอบอะเพราะอยากได้ ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะ วันนี้ยังไงก็ มีสติในการดูทุกคนนะคะ ก็อยากให้ก่อนที่เราจะซื้ออะไรเนี่ยแตมแนะนำให้ดูรีวิวอ่านรีวิวเดี๋ยวนี้รีวิวก็มีเยอะมากมายนะคะ ให้ดูให้อ่านให้แน่ใจก่อนที่เราจะทำการซื้อนะคะ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวกันมากเนาะยังไงวันนี้ตามไปแล้วค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ